ในวันที่เรามีแต่ไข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 ่แล้วก็ไข่นะคะสามไข่นะคะไข่ดาวไข่ต้มและไข่เจียวนะจ๊ะเราจะเพิ่มความแซ่บด้วยสิ่งต่อไปนี้จ้า
นี่ฮะปลาร้าสับทั้งสามของเราครับ สับธรรมดาสับโหดสับสาหัสนะครั
ซึ่งเป็นของโปรดของอบนะจ๊ะ
บ เริ่มที่ไข่ต้มเลยนะครับ เวลากินนะฮะผ่ากลางนี้นะครับ เอาสาหัสแปะลงไปนะฮะ
โอ้โหเป็นแซนด์วิชนะจ๊ะ
แล้วประกบกลับไปเป็นแซนด์วิชนะครับมาครับอือหือพอืดีคำนะฮะลุยครับ
อ ม
อือหือ
สาหัสไหม
สะใจมาก
สาหัสปะ
อือหือ แซ่บ
นอกจากจะมีไข่ติดบ้านกันแล้วนะคะเราควรจะมีปลาร้าสับนะคะ
อืม อืม
จากfaadfoodติดบ้านไปด้วยนะคะทำให้เมนูของคุณไม่ธรรมดาจ้ะ
ใช่ หืม ลงคอแล้ววาบเลยอ่ะ นี่ไข่ดาว ไข่ดาวนะฮะ สับโหดนะครับ
สับโหดสับโหด ก็มีความเผ็ด
หืม
ต่างระดับไปนะคะตาม
ให้เลือกตาดับไปนะฮะ
ตามความแกร่งของคุณนะคะ
ใส่แน่นๆนะครับมาฮะลุยครับ
แต่จริงๆสำหรับถ้าสำหรับวดีนะปลาร้าสับธรรมดาก็
หืม
ก็เผ็ดแล้วนะคะ โหดพอไหวแต่สาหัสนี่
ฟินมากเลย
หนักหน่วงไปนิดนึง
สดมากครับ เนี่ย ผักสดนะครับ
ผักสดธรรมดาก็แซ่บได้จ้ะ
ก็แซ่บได้นะฮะปาดแบบนี้นะครับ อืมลุยฮะ อืม ดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือมะเขือเหรอม่วงมะเขือม่วงเหรอ
สามแบบแบบหมดเลย อืมอืม
เป็นลูกแบบนี้เหรอ
อืม
ไหนกินสิ
อืม
มันกินทั้งยังไง
ผักมา นี่
อ๋อ
ปลาร้าลง นะฮะ แบบนี้
อืมสีสันสวยงามนะจ๊ะ
ลุยครับ
แต่ก็ยังแพ้เสื้อของอบนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ไข่เจียวสักนิดไหมคะคุณ
อืม
ไข่เจียวคุณกินกับอะไรคะ
หืมสาหัสเท่านั้นเราต้องการ
จริงเหรอ
อืม อือหือ ไข่เจียวนะครับ แบบนี้นะฮะ
แค่นี้นะคะ มื้ออาหารคุณก็จะ
ลุยครับ
อร่อยแซ่บได้แล้วนะจ๊ะ
หืม
ง่ายดายมาก
โดนเหนียวจี๊ดเลยอ่ะ
นะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกบ้านควรจะมีนะคะเป็น
น้ำพริกครับหมูครับสูตรใหม่ของเรานะฮะใส่พริกด้วยครับนี
ใช่แล้วสูตรใหม่ อ่ะเทออกมาให้ดูหน่อยค่ะเทออกมาให้ดูอันนี้นอกจากมีแคบหมูจะมีพริกกรอบอยู่ข้างในด้วยนะจ๊ะ
่ ผสมพริกเรียบร้อยแล้ว ใช่ฮะแคบหมูพริกกรอบนะครับตัวใหม่ของเรานะฮะ โอ้ยเผ็ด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 มาครับอือลุยฮะ
อืมดูสีดูสีดูสีชัดก่อน อร่อยแน่นอนอยากให้ทุกคนลองชิมนะคะ
อร่อยมาก อือ ยอดมา
โอ
สั้บสาหัสนะครับ
เราใส่ปลาร้า สับสาหัสลงไปอีก
อืม คลุกเข้าแบบนี้เลยโคตรมัน เน้นๆไปนะครับเป็นคำที่ฟินมากครับลุยฮะ
นี่ให้ดูให้ดูในถุงอีกทีหนึ่ง
อืม มาก
นี่นะคะเป็น แคบหมูกับพริกกรอบนะคะอร่อยมากเข้ากัน
แน่นอนนะครับ
เข้ากันสุดๆ
faadfoodสุดยอดเทียบ
สุดยอดจริงๆ
สั่งได้นะครับรับรองมาความความแซ่บครับผม
ไลน์แอดนะคะแอดfaadfoodนะคะ F
A A D F O O D ลุย
A D F O O D
อืม อร่อย